สวัสดีพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศ สภาพท้องไร่ท้องนาอีกคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนา วันที่สอง เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง ต้นตาลพี่น้องเอ้ยนี่ ต้นตาลเรียงใส่ละอยู่พี่น้องนี่บรรยากาศ เพื่อสิเป็นต้นตาลได้เพื่อสิใหญ่ส่ำนี้ได้ ใช้เวลาขนาดใดพี่น้องไอ้นี่ ต้นตาลต้นตาล โอ้โห ต้นตาลต้นตาล วิถีชีวิต เลี้ยวมาตะไก่พี่น้อง ต้นพี่สางเหลืองๆอันนั้น อันนี้เป็นต้นเป้าพี่น้องนี่ ต้นมะขามกับต้นต้นเป้า กกเป้า ต้นไม้เกือบทุกชนิดนะครับ เป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลย เป็นยาเป็นสมุนไพร กกเป้านี่ก็โอ้ยยาม เขาเจ้าออกลูกออกเต้าก็เอาอันนี้แหละครับ ไปต้มไปอบ อยู่ อยู่เฮือนไฟ ภาษาบ้านเรา เอาต้นเป้านี่ส่วนหนึ่ง <laughs> นี่คือต้นเป้าพี่น้องเอ้ยนี่ ใบต้นเป้า บ่แม่นต้นผีเป้าเด้พี่น้องเอ้ยต้นเป้า โอ้โห นี่ต้นตาลพี่น้อง ต้นตาล โอ้โห เพื่อสิใหญ่ซ้ำนี่พี่น้องว่าจักปีนี่ อันนี้ผมก็ว่าโยย่าน เกือบร้อยปีแล้วพี่น้องนี่ก็ดี โอ้โห นี่ความสูงประมาณ ห้าเมตร ห้าถึงหกเมตร จากพื้นดินฮอดปลายนะครับ ประมาณห้าถึงหกเมตร แข็งนะครับเปลือกเพิ่น โอ้โห ต้นตาล แซ่บแท้ๆได้มากเพิ่น สุดยอด เอาไปเอามาบัดได้แท้มาเบิ่งใกล้ๆก็กลายเป็นหมากลิ้นไม้พี่น้องโอ้ เป็นหมากลิ้นไม้พี่น้องเอ้ยนี่ ใบเหลืองๆตะกี้เก่าๆ เอ๊ะเพิ่นคือใบเหลืองเนาะพี่น้องนี่ ได้น้ำหลายบ่นี่ ต้นลิ้นฟ้าหรือว่าเพกา สุดยอดสมุนไพรอันนี้ก็ดีพี่น้อง อืม ต้นโพ ต้นโพเก่าต้นโพแก่ เพิ่นกอดเพิ่นเกาะ กกตาลพี่น้องอู้เพิ่นเกาะกกตาล เถียงนาเก่ากับเจ้าพี่น้องนี่ เถียงนาเก่าแก่ ความร่มรื่นความเก่ากึกของต้นไม้ อืม เถียงนากลายเป็นคอกงัว <laughs> พี่น้อง ต้นหมากลิ้นไม้ภาษาบ้านเราหมากลิ้นฟ้า ลิ้นไม้ ภาคกลางเอิ้นมันหยังก็เพกาบ่ นะครับ อยู่คู่กับ ต้นยูคา ต้นกฐิน แต่อันนี้เป็นสุดยอด ไม้ สุดยอดไม้อีกแบบหนึ่งนะครับนี่ เก๋ากึกนั่นก็คือ จามจุรี ต้นตะเวนต้นสำสา จามจุรีต้นตะเวนต้นชำช้า หรือว่าต้นใบก้ามปูพี่น้องสุดยอดปุ๋ยใบของเพิ่น สุดยอด ต้นแบบของบอนไซพี่น้องนี่ โอ้โห หน้าตะกี้ตะเก่านะครับ เป็นดกเป็นดงเศร้าเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา บ่งบอกได้ถึงความเก่ากึกเก่าแก่ของต้นหมอกต้นไม้บริเวณนี้นะครับ ตะกี้ตะเก่าก็เป็นป่า เป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะก่อไผ่เห็นบ่พี่น้องเนี่ยเขาเอิ้นว่าก่อไผ่บ้าน ใหญ่ลำใหญ่ลำสูง ใช้ประโยชน์มหาศาลนะครับก่อไผ่ อันนี้คือต้นสำชา จามจุรี หรือใบก้ามปูพี่น้องเนี่ย หากจะเป็นไข่น้ำ อันนี้เป็นต้นที่สอง พร้อมกับเครือ ก่อไผ่บ้าน อยู่กับกกสมพ่อ ต้นยางก็มีพี่น้อง โอ้ยกกยางกกนี่งามขนาดพี่น้อง อยู่โดดๆเดี่ยวๆ ออกจากป่าก็มาเป็นท้องนา นะครับ อืมหม้องนี้ เขาเจ้าบ่ได้ปลูกนาบ่ได้ปลูกข้าวเบิดนะครับ เฮ็ดเป็น สวน ปลูกพืชพันธุ์ โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องสวยงามขนาดเลย ต้นหยังน้อนี่เนาะ อื้อหือ โอ้เป็นมะพริกมะเผ็ดพี่น้อง พริกปลูกพริก โอ้สุดยอดเลยนี่พี่น้องประเทศ ใกล้ๆกับสวนป่าหม้องนี้ ปลูกพริก เฮ็ดนาพร้อมกับปลูกพริกพี่น้องนี่ โอ้โหงามขนาดเลย ใส่ผ้ายางคลุม คลุมดิน เป็นเทคนิคพิเศษ โอ้โห ปลูกพริกอยู่ที่ ไร่นา อยู่ที่นาพี่น้อง บ่ได้ปลูกข้าวปลูกพริกแทน สวยงามมากนะครับทำเป็นคู เจาะเป็นรูเป็นรูเป็นรูแล้วก็ปลูกคลุมไว้ แสดงว่าการคลุมนี่บ่ให้หญ้า บ่ให้หญ้าเกิดขึ้นพี่น้องเนี่ย ลักษณะการคลุมไม่ให้หญ้าเกิด เอาพลาสติกมาคลุมนี่ก็หมายว่าบ่ให้หญ้าเกิดนะครับนี่ โอ้โห เป็นเทคนิค สุดยอด อ๋อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ <laughs> ผู้ใดอยากปลูกพริกปลูกหั้นปลูกนี่ บ่อยากให้มีหญ้ามารบกบมารบกวนนะครับก็เฮ็ดวิธีนี้แหละครับนี่ ใช้พลาสติกคลุม แล้วก็เจาะแล้วก็ปลูก เรียงได้สายงามขนาดพี่น้อง โอ้โห สุดยอดสุดยอด สละเกิดหญ้าแบบนี้แล้วนี่ เพิ่นบ่ให้มีหญ้าเกิดแล้วครับนี่ การปลูกพริก ข้างนี้เป็นไร่นานี่ครับเป็น เป็นนาข้าวพี่น้องนี่ นี่ ยามฝน เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาข้าวอย่างเดียวนะครับเพิ่นปลูกพริกนำนี่ โอ้โห สุดยอดสุดยอด นะครับเป่งน้ำลงบ่ให้น้ำ ท่วมป่าหมักพริก น้ำก็สิไหลไปที่นาข้าว นะครับ โอ้สวยงามมากพี่น้องเอ้ย อันนี้กำลังสิเฮ็ดนี่พี่น้องนี่ กำลังเฮ็ดกำลังทำ ถ้าบ่เฮ็ดนะครับมันก็สิ ทำให้หญ้าเกิด ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงสิเฮ็ดให้ท่านผู้ชม มีความสุข ในการเบิ่ง ในการชมในการทัศนา สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ กดดูช่อง YouTube สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ